สำหรับเพื่อนๆที่อยากเติมเกมนะครับ ขอแนะนำร้าน Cookie Land Shop นะครับ บริการเติมเกม Cookie Run Kingdom นะครับ Cookie Run Oven Bake นะครับ สะดวกปลอดภัยนะครับ บริการเติมไวนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ หากเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถกดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาสุ่ม skin แห่งตำนานนะครับที่เข้ามาใหม่สองตัวนะครับ จะมีแม็กเพร์นะครับ แล้วก็โซเบนะ อัตราการ drop นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ พอๆกับ skin ของแสงจันทร์แล้วก็นางฟ้าทะเลเลยนะครับ เหมือนว่ารอบนี้นะครับจะมีการการันตีกล่อง skin พิเศษด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ได้จริงๆก็การันตี แปดสิบ รอบนะครับ จะแจกกล่อง skin พิเศษขึ้นมานะครับ อ่ารอบนี้ก็ขอไปสุ่มก่อนนะครับ skin พิเศษนะครับ ถ้าออกมาจะเป็นสีม่วงๆแบบเพื่อนๆ อันนี้เป็น skin epic ธรรมดานะครับ ถ้าออกของดีหรือไม่ดีนะครับ ดูจากตู้เสื้อผ้าข้างหน้าได้นะครับ สังเกตเอานะครับ อันนี้เสื้อผ้าธรรมดานะครับ เสื้อผ้าธรรมดาก็จะออกเป็นพวก common นะครับ มาต่อครับ อันนี้น่าจะเป็น rare มั้ง ชุดแบบนี้ ต้องเป็นชุดใส่เสื้อพิเศษนะอ่าแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่การันตีนะครับ เพราะว่าชุดแบบนี้นะครับออกเป็น epic ได้นะ อันนี้จะได้เป็นตัวนักขี่มังกรนะครับ skin ใหม่นะครับ อันนี้ rare นะครับ rare ก็เกลือนะครับ มาต่อครับ เออ อันนี้มีลุ้นนะครับ อุ้ยไม่ได้นะครับ รอบนี้ ได้เป็น skin เพียวนะครับ นี่น่าจะ rare นะครับ เกลือจัด มาต่อกันครับ rare เหมือนเดิมนะครับ เฮ้ย แต่ว่า rare ก็มีโอกาสได้ skin epic นะครับ รอบนี้มีลุ้นนะครับ โอ้โห ไม่ได้นะครับ ได้เป็น skin epic ธรรมดานะครับ รอบสุดท้ายครับ รอบสุดท้ายก็ โอ้โห common มาเลยนะครับ เดี๋ยวขอลองไปเช็คในเฟซพิเศษดูนะครับ
มาเล่นพลุด้วยกันเถอะ
ตอนนี้ได้มา หกสิบ รอบนะครับ ขาดอีกประมาณ ยี่สิบ รอบนะครับ ยี่สิบ รอบก็ตีไปประมาณเท่าไหร่อ่ะ หกพัน นะครับ ยังอีก หกพัน ลูกบาศก์นะ ถึงจะได้การันตี แปดสิบ ครั้งนะครับ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ